ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกับผู้กองแดงนะครับใน อี พี แรกนะครับในการ รับสมัครนักเรียนนายสิบและการเตรียมตัวนะครับในการสอบนักเรียนนายสิบนะครับซึ่ง ปีนี้นะครับกองทัพบกได้เปิดรับนักเรียนนายสิบนะครับจำนวนประมาณ สองพันสองร้อย อัตรานะครับ โดยเปิดรับสมัครจนถึงวันที่ เก้า มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับซึ่งใครที่มีคุณสมบัตินะครับจบม หก หรือเทียบเท่าขึ้นไปนะครับสามารถสมัครได้นะครับ ตามระเบียบนะครับอันนี้นะครับใครที่สนใจสมัครสามารถยังสมัครได้นะครับโดยเข้าไปที่ เว็บไซต์นะครับยสทบนะครับกองคัดสรรนะครับแล้วก็พิมพ์ว่า นะครับสมัครนักเรียนนายสิบนะครับหรือนะครับเข้าไปในนะครับ Google นะครับพิมพ์ว่าสมัครนักเรียนนายสิบนะครับ ในการรับสมัครนะครับก็รับสมัครทางอินเทอร์เน็ตนะครับโดยในการสอบรอบแรกนะครับหรือภาควิชาการนะครับก็จะสอบที่กรุงเทพมหานครนะครับ ในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับวันนี้นะครับ ก็จะมาพูดถึงเรื่องการโควต้าของนักเรียนนายสิบในส่วนของทหารกองประจำการนะครับซึ่งกองทัพบกได้แบ่งโควต้าเป็นสองส่วนนะครับก็คือให้โควต้าทหารกองประจำการและให้โควต้าพลเรือนนะครับในส่วนของโควต้า ของพลทหารกองประจำการนะครับกองทัพบกจะให้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อเป็นแรงจูงใจนะครับให้กับทหารแรงกองประจำการนะครับที่เข้ามารับใช้ชาตินะครับ เพื่อนะครับได้ไปต่อนะครับหรือนะครับ ได้ไปต่อหรือนะครับในการ นะครับแบ่งโควต้าให้ฐานกองประจำการก็จะแบ่งเป็นสามส่วนนะครับส่วนแรกก็คือจะเป็นโควต้าของฐานทั่วไปนะครับ ส่วนที่สองก็จะเป็นในส่วนของโควต้าของฐานสมัครต่อนะครับและส่วนที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของโควต้าที่สมัครออนไลน์เข้ามานะครับซึ่งทั้งสามส่วนนะครับ นะครับก็จะมีสัดส่วนไม่เท่ากันนะครับในเวลาในการสอบนะครับหรือ ผู้นะครับแข่งขันนะครับในส่วนของฐานทั่วไปอันนี้นะครับคู่แข่ง ในการสอบก็จะเยอะหน่อยนะครับในส่วนของทหารนะครับที่ใช้โควต้าในการนะครับสมัครต่อนะครับสมัครต่ออันนี้ก็ประมาณ สามหนึ่ง นะครับอันนี้ สามหนึ่ง ในส่วนของฐานออนไลน์อันนี้คู่แข่งจะน้อยนะครับก็คือในส่วนของฐานออนไลน์คือต้องเป็นฐานครบสองปีนะครับ ครบสองปีและไม่ขอใช้สิทธิ์ลดนะครับในการที่เรามีวุฒิม หก ขึ้นไปนะครับอันนี้ก็จะได้ในส่วนของ โควต้าของฐานออนไลน์นะครับสำหรับแนวทางหรือตำรานะครับเราสามารถเข้าไปศึกษาค้นคว้า ได้นะครับที่คลังความรู้นะครับในส่วนของกรมยุทธศึกษาทหารบกนะครับจะมี คลังความรู้หรือแนวข้อสอบนะครับ ให้เราได้ศึกษาค้นคว้านะครับ ในการอ่านเพิ่มเติมหรือเป็นแนวข้อสอบในการเตรียมตัวสอบประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ในส่วนวันนี้นะครับก็จะให้ความรู้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ นะครับติดตาม อี พี ต่อไปนะครับในการนะครับ ลงลึกนะครับในส่วนของโควต้าต่างๆนะครับ ของฐานกองยามการและพลเรือนนะครับ เพื่อนะครับ นะครับให้ทุกคนได้มีความนะเตรียมความพร้อมนะครับ ก็ ใครที่มีความสนใจนะครับ อยากเป็นนักเรียนนายสิบนะครับ ก็สามารถยังสมัครได้ถึงนะครับวันที่ เก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันนี้นะครับ อันนี้ใครที่มีความสนใจนะครับ ก็อยาก นะครับก็อยากประชาสัมพันธ์และเชิญชวนเข้ามานะครับอยู่ในเครือกองทัพบกด้วยกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ